ตอนที่ 123 หนึ่งกระบี่นั้นทะลวงใจ สีเฟิ่งเหนียนมองจอมมารชุดขาวที่นั่งสูงบนบัลลังก์ ช่างแปลกหน้ากว่าลั่วหยางที่ได้พบตอนเข้าเมืองตุนหวง ทว่า ถึงอย่างไรลั่วหยางก็เป็นปริศนาคลุมเครือไปทั้งตัว จึงไม่ต่างกันนัก เขามองซ้ายมองขวา สมบัติในสุสานย่อมไม่ได้มีแค่เกราะมังกรและเกราะมัง ผนวกกับตาพยัคฆ์และมนุษย์เกราะที่ไม่เหมือนมนุษย์เกราะแดงยันแม่ทัพ เชื่อว่ายังมีสิ่งอื่นที่พอเป็นรูปเป็นร่างได้บ้าง ต่างจากสภาพอากาศเบาบางภายนอกประตู ภายในสุสาน แม้จะเย็นยะเยือกมืดมัว แต่ไม่ถึงกับทำให้รู้สึกหายใจไม่ออก พูดพลังหยินย่อมรู้สึกดั่งปลาได้น้ำ สูดหายใจเข้าคำโต ระบายลมหายใจออกเล็กยิ่ง คล้ายว่าสูดเข้าปากแล้วช่วยเพิ่มพละกำลังกันนั้น ลักปลาโมดยิ่งปลาโมด ลักสังเวชยิ่งน่ายำเกรง ส่วนลั่วหยางนั่งบนบัลลังก์มังกร สองมือจับบัลลังก์หลับตาพักผ่อน สีเฟิ่งเหนียนผ่านกระบวนค่ายหุ่นดินเผา เบื้องหน้าสายตา คือรูปกระบวนค่ายทหารม้าจัดแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ข้ามประตูย่างเท้าเข้าห้องทางซ้าย คลังสรรพวุธปรากฏสู่ม่านสายตา อาวุธสำริดมีรอยสนิมเป็นด่างดวง เขาถือทวนเล่มหนึ่ง เช็ดรอยสนิมและเพ่งพินิจ ในฐานะซื่อจือของเป่ยเหลียง ความคิดของเขาไกลกว่าคนทั่วไปที่ได้เห็นสภาพการเช่นนี้ จักรวรรดิต้าฉินอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคเสื่อมโทรมของอาวุธรุ่นบุกเบิกมาสู่ยุครุ่งเรืองของอาวุธยุทโธปกรณ์ ขวานฝู่เยี่ย อาวุธหนักของทัพพันธมิตรเริ่มถอยลงจากเวทีประวัติศาสตร์ ระดับทักษะฝีมือในการผลิตอาวุธของต้าฉิน สูงถึงเขตขั้นคาดไม่ถึง สีเฟิ่งเหนียนวางทวนลง แล้วหยิบหัวลูกศรชิ้นหนึ่งขึ้นมา แทบจะเป็นแบบเดียวกับหัวลูกศรของเป่ยเหลียง ช่วงตัวแคบยาว ปลายลูกศรเป็นทรงสามเหลี่ยมปลายแหลมที่ทรงพลังทะลุทะลวง เขาเก็บหัวลูกศรเข้าชายแขนเสื้อ กะว่าจะนำกลับไปให้หลี่อี้ซันดู แล้วหยิบกระบี่สำริดขึ้นมาเล่มหนึ่ง ปลายนิ้วหัวแม่มือลูบส่วนคมที่บัดนี้ทื่อแล้วยังแผ่วเบา เห็นผิวโลหะที่หลอมกันอย่างพอเหมาะพอดี ในตำราพิชัยยุทธ เรียกว่าการถลุงแบบต้าฉิน หลอมทองดีบุกเข้าด้วยกัน ได้ลวดลายดังเมฆหมอก อดตื่นตาในความรุ่งเรืองของกำลังทหารต้าฉินไม่ได้ เขาเงยหน้ามองไป เห็นกระบี่สั้นใบหลิ่วแบบซีสู่โบราณสลักลวดลายลี้ลับ มีขวานทรงรองเท้าแบบถังเยีย จะงอยเกี่ยวของชนกลุ่มน้อยทางตะวันตกเฉียงใต้ เกราะของชนเผ่าทางทุ่งหญ้าทางเหนือและอาวุธจู่โจมทำลาย หลายหลากประเภท เรียกได้ว่า ต้าฉินเป็นมหาสมุทรรองรับแม่น้ำร้อยสาย เสียงกระแทกพื้นดินดังทึบทุ้มแว่วเข้ามา เขาหันหน้าไปมอง เห็นลั่วหยางและหุ่นชักใยมนุษย์เกราะสองตัวยืนอยู่ด้านหลังนาง ได้ยินนางเอ่ยเสียงเรียบว่า กระบี่เลื่องชื่อของต้าฉิน ปัจจุบันไม่เหมาะแก่การแล้ว แต่มีกระบี่สั้นบางเล่มทำจากหินอุกกาบาตคล้ายม้าโคไม้ของหลี่ชุนกัง หากเจ้าไม่คิดว่าเป็นภาระ ก็หยิบติดมือไปได้ สีเฟิ่งเหนียนเดินไปตามทางที่ลั่วหยางชี้บอก พบกล่องกระบี่ทาสีดำ3 ใบ เมื่อเปิดกล่องออก รังสีกระบี่หน้าหวั่นเกรง จึงฉีกชายชุดคลุมทำเป็นเชือกรัดไว้ เก็บกระบี่3 เล่มเข้ากล่องเดียวกัน และผูกติดแผ่นหลัง ลั่วหยางยิ้มเยาะ ทางขวาเป็นคลังสมบัติ ในนั้นทรายทองกองเป็นภูเขา หากเจ้าย้ายภูเขาคว่ำสมุทรได้ ก็ลองดู สีเฟิ่งเหนียนกล่าวว่า ย้ายไม่ไหวก็ไม่ทิ้งให้เปยมัง ก่อนออกจากสุสานข้าจะทำลายทิ้ง เจ้าคงไม่ขวางกระมัง ลั่วหยางไม่เอ่ยว่าได้หรือไม่ เขาเดินไปทางคลังสมบัติทางขวามือ ไม่ว่ามองทางใด ล้วนเป็นทองคำสุกเปล่งอาราม จู่ๆก็หันหน้ามาถามว่า ตระกูลฉงและตระกูลลู่ยังเข้ามาได้หรือไม่ ลั่วหยางยิ้มตอบว่า ข้าหวังให้พวกเขาเข้ามาได้ สีเฟื่องเหนียนถามว่า ถึงตอนนั้นเจ้าจะทำให้พวกเขาออกไปไม่ได้หรือ มือหนึ่งของนางคลำตาพยักเล่น ปลายหางตาสีเฟื่องเหนียน เหลือบเห็นมือนางอาบประกายแสงทองจากตาพยักเส้นสายสีทองเวียนวนรอบแขนนาง ก่อนซึมเข้าไปในแขนแล้วหายวับไป เขาแซงทำเป็นมองไม่เห็น ถามอย่างสงสัยว่า สุสานฮ่องเต้ฉินที่เราเห็นเป็นทั้งหมดแล้วหรือ ลั่วหยางกระทืบเท้า เอ่ยเย็นชาว่า ด้านล่างยังมีอีก3 ชั้น ชั้นหนึ่งเก็บของทั่วไป อีกชั้นวางโลง และชั้นสุดท้ายเป็นค่ายยันดำรงสุสานทั้งหมด ชั้นล่างต่อจากนี้ไม่ต้องชมดู โลงว่างเปล่าไม่มีอะไรน่ามอง ชั้นสุดท้ายไปแล้ว เจ้าข้าล้วนลนหาที่ตาย สีเฟิ่งเหนียนรับคำเสียงหนึ่ง อย่างนั้นข้าลงไปอีกชั้นดู เจ้ารอสักครู่ ลั่วหยางเอ่ยเสียงเรียบ สมควรไปแล้ว สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้ว เจ้าหาทางไปได้แล้วหรือ แววตานางเหยียบเย็น นี่เป็นหน้าที่เจ้า เขาถามว่า แล้วภูตพลังหยินนั่นล่ะ อย่าก่อกวนข้าก็แล้วกัน ลั่วหยางไม่เอ่ยตอบ ไม่อาลัยอาวรณ์คลังสมบัติแม้แต่น้อย เดินกลับมาถึงสุสานหลักอีกครั้ง คราวนี้นางไม่นั่งบนบัลลังก์มังกร เพียงจ้องมองหุ่นดินเผาที่ฝังรวม สีเฟิ่งเหนียนนั่งตรงขั้นบันได ขบคิดหาทางออก ตามหลักแล้ว สุสานฮ่องเต้ฉินย่อมไม่มีทางออก มาถึงอุโมงค์ สีเฟิ่งเหนียนยินดีกระทำวิธีการโง่เขลาอย่างค่อยๆขุดเปิดทางออก หากทำแล้วรอดออกไปได้ แต่คาดว่าจอมมารคงนิ่งดูดาย ไม่ทราบว่า เดือนใดปีใดกว่าสีเฟิ่งเหนียนจะขุดถึงผนังผาแม่น้ำจำไม่ได้ว่า ถอนหายใจมากี่ครั้งแล้วหลังเข้ามาในสุสาน เขาก็มองเกราะสีเขียว ปลดกล่องกระบี่ลง ชักกระบี่สั้นออกมาลองฟันใส่เกราะเขียวหลายครั้ง ไม่เห็นรอยใดๆ คมกระบี่ปะทะเกราะเขียวก็ไม่เกิดประกายไฟ เกราะเขียวดังมีชีวิตเปี่ยมสติปัญญา รู้จักใช้ความอ่อนนุ่มสยบความแข็งกร้าว เมื่อถูกฟันก็ยุบตัวลง จนคมกระบี่ผละออก ถึงกลับมาอยู่สภาพเดิม เขาทอดตามองไป สำรวจหุ่นสองตัวด้านหลังลั่วหยาง ด้านในเกราะเหล็กคือโครงกระดูกแม่ทัพ น่าเสียดายได้แต่มองห่างๆ ไม่อาจเข้าไปมองใกล้ๆ แม้อยากศึกษาเกี่ยวกับหุ่นเกราะสองตัวนี้ แต่ภารกิจสำคัญในตอนนี้คือเสาะหาทางออก เรื่องประเภทนี้ก็เหมือนการเปิดประตูทองแดง ต้องอาศัยไหวพริบ หากกระทำทรงเดชเหมือนแมลงวันไร้หัวบินเปปาก ชั่วชีวิตนี้ก็ออกไปไม่ได้ เขาแสดงท่าทีสงบสุขุม ไม่ร้อนใจแม้แต่น้อย ดีที่ลั่วหยางก็ไม่เร่งเรา ส่วนพูดพลังหยิน เอาแต่ดูดกลืนปราณโสมมเข้มข้นที่สั่งสมมาเกือบพันปีในสุสานเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย สีเฟิ่งเหนียนเห็นแล้วนึกขยาด หากต่อกรกับมันในตอนนี้ คงต้องมรณาโดยไม่ต้องสงสัย รู้สึกจนใจ อดตบกล่องกระบี่ที่วางพาดบนตักไม่ได้ เขานั่งเหม่อตรงขั้นบันไดไปทั้งอย่างนี้ นับว่าได้ทุกขลาภ กระบี่ไทเออสำเร็จคันกระบี่ขั้นต้น หลังจากลั่วหยางใช้การในสุสาน น่าสงสัยว่า ลั่วหยางควบคุมกระบี่ไทเออได้ชำนาญกว่าเขา นางนั่งบนขั้นบันไดสูงกว่าเขาหนึ่งขั้น ตราพยัคฆ์ไม่เปล่งสีสันเหมือนในตอนแรกแล้ว สีเฟิ่งเหนียนวูบไหวในใจ ตราพยัคฆ์นี้ เด่นชัดว่าเป็นกระแสชะตาที่หลงเหลืออยู่ของจักรวรรดิต้าฉิน ผู้ฝึกปราณหน้าไหน มีความกล้าดูดกลืนกระแสโชคชะตาเช่นนี้ หากไม่ระวังอาจถึงขั้นมรณาได้ เขาไม่หันหน้าไป แต่เอ่ยถามโดยตรง เจ้าใช้เกราะมังกรเพลิง สู้กับผลกระทบจากกระแสโชคชะตาที่สั่งสมในตราพยัคฆ์หรือ แม้นิสัยใจคอลั่วหยางยากคาดเดา แต่ขอเพียงยอมเอ่ยปาก กลับไม่อ้อมค้อม แต่ไรมามีสิ่งใดก็บอกกล่าวตามตรง เจ้าไม่ได้โง่เหมือนที่ข้าคิด สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า ชมเกินไป ชมเกินไป นางเอ่ยเสียงเรียบเฉย เจ้าสงสัยใช่หรือไม่ ว่าเหตุใดก่อนบรรลุเขตขั้นเซียนปัตตภีข้าถึงรีบร้อนจะไปดินแดนน้ำแข็งต่อสู้กับทั่วป่าปูซ่า ฝ่ามือสีเฟื่องเหนียนแนบกล่องกระบี่ นางเอ่ยต่อไปว่า เดิมที ข้าหล่อเลี้ยงมุกมังกรในร่าง มีแนวโน้มจะสุกงอมสมบูรณ์พร้อม ขืนหล่อเลี้ยงต่อไป จะกลายเป็นมุกเก่าเหลือง เพราะเหตุนี้หงจิ้งเหยียนถึงลงมือ แต่เขาประเมินตนเองสูงไป ประเมินค่าต่ำไป ภายในเมืองตนห่วง มุกมังกรถูกเติ้งไท่เอ๋อทำลาย อายุที่ไม่ยืนนานแต่เดิมของข้าก็ยิ่งสั้นลง หากไม่มีวัตถุพันปียากผ่านพบช่วยยืดอายุ หลังจากต่อสู้กับทั่วป่าผูซ่าแล้ว ไม่ว่าแพ้หรือชนะ ข้าล้วนต้องตาย ดาบพยัคฆ์ในมือข้านี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นชิ้นที่มีประโยชน์มากที่สุด5 ปี ข้ายังอยู่ได้5 ปี 5 ปียังคงไม่ใคร่พอ จากนั้น นางเอ่ยวาจาประหลาดอีกว่า ทุกครั้งล้วนเป็นเช่นนี้ น้อยไป10 ปี ไม่เปิดโอกาสให้สีเฟื่องเหนียนขบคิดลึกซึ้ง พลันชี้ไปที่ภูตพลังหยิน ชื่อว่าตันอิง เป็นหุ่นเชิดที่นรภูตของสุสานองค์หญิงตั้งใจชุบเลี้ยงมา8 รุ่น กินหัวใจของเจินเหรินและหลวงจีนมามาก ส่วนเลือดเนื้อของชาวยุทธยิ่งนับจำนวนไม่ถ้วน มันกลับอยู่ได้นาน เจ้าอิจฉาหรือไม่ สีเฟื่องเหนียนมองคอน อยู่ไม่สู้ตาย มีอันใดน่าอิจฉา เป็นตายเรื่องใหญ่ สำนักหรูกล่าวว่า สละชีวิตเพื่อผดุงคุณธรรม ข้าไม่ตระหนักรู้เรื่องนี้ แต่ยังคงรู้สึกว่ามีหลายเรื่องน่ากลัวกว่าความตาย อาจารย์เคยกล่าวว่า เต๋ามุ่งหวังอายุวัฒนะต่อให้นอกรีตก็ตาม ส่วนพุทธนั้นมุ่งหวังพุทธะ ล้วนดื้อดึงเช่นกัน ลั่วหยางพยักหน้าเอ่ยชมเป็นครั้งแรก เจ้ามักกล่าวถึงหลี่อี้ซัน ในสายตาข้า เขาคล้ายยอดคนเสียยิ่งกว่าหลี่ฉุนกัง สีเฟื่องเหนียนหัวรอบลวด อาจารย์ข้าและหลี่ฉุนกัง เดิมทีก็ไม่ใช่คนบนหนทางเดียวกัน ไม่อาจนำมาเทียบกันได้ เจ้าเองก็ไม่เคยพบเทพกระบี่หลี่ ถึงอคติต่อเขาแบบนี้ หากได้พบเขาจริง ข้าว่าเจ้าคงเสียดาย ที่พบผู้เฒ่าสมซ้อท่านนั้นช้าไป ลั่วหยางเปลี่ยนหัวข้อ เจ้าไม่อยากเป็นฮ่องเต้หรือ เขาส่ายหน้า เป็นไม่ไหว ลั่วหยางอาการเดิมกำเริบอีก แน่นอน เจ้าไม่มีความสามารถนี้ จู่ๆสีเฟื่องเหนียนก็ยิ้มอย่างเข้าใจ ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว นึกถึงการแบ่งประเภทสตรีของสหายคนหนึ่งขึ้นมาได้ สำราญลำพังไม่สู้ร่วมกันสำราญ จะเล่าให้เจ้าฟัง เจ้าหมอนั่นลำบากมามาก แม้ส่วนมากจะคิดเองเออเอง แต่หลักเหตุผลที่เอ่ยกล่าวออกมาน่าสนใจยิ่ง เขากล่าวว่าชิงชังสตรี3ประเภทที่สุด ประเภทแรกคือนางกล้วยไม้ เหลอเลิศอย่างยิ่ง มักเป็นจอมยุทธหญิงนางเซียนที่ลอยมาจากตระกูลสูงตระกูลใหญ่ ยามเยื้องย่างล้วนไม่สามัญ ทำให้ผู้คนในโลกล่าคิดว่าพวกนางไม่ต้องถ่ายหนักถ่ายเบา ประเภทที่สองคือนางบุปผาขาว เกิดจากตระกูลเล็ก ถ้าไม่ตายคือดอกสาลี่ต้องพิรุณ น่าสงสารเวทนา ความงามมักเป็นระดับกลาง ดูละมุนละไม แต่ทันทีที่เล่นเล่ ทำเอาบุรุษคืนสติไม่ได้ไปนานหลายปีถึงหลายสิบปี ประเภทที่สามคือนางผู้ห้าวหาญ องอาจผึ่งผาย เอ่ยวาจากระด้าง ชอบต่อยตีผู้คน ไม่ชอบให้รูปร่างอ่อนแอน ชอบเป็นพี่น้องกับบุรุษ พินหมักล้อมกรกวีภาพวาดงานฝีมือ ล้วนใส่หัวไปอีกฟาก ลั่วหยางยิ้มพลางถามว่า ข้านับเป็นประเภทไหน หรือเป็นประเภทที่สี่ นางจอมมารหรือ สีเฟิ่งเหนียนหัวรอลั่น เอ่ยหนักแล้ว ลั่วหยางเพียงยิ้มยิ้ม นางลุกขึ้น ไปแล้ว เขามึนงง นางยกยิ้มมุมปาก ข้าจำทางกลับได้ สีเฟิ่งเหนียนทั้งดีใจทั้งกังวล ออกไปแล้ว ยังต้องไปประลองกับทั่วป่าผูซ่าพร้อมเจ้าหรือ นางยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ยังทำไขสือ หากไม่ใช่เพราะเจ้ายังมีประโยชน์ คงมอดม้วยจนไม่อาจมอดม้วยไปนานแล้ว เขายิ้มยิ้ม ผูกกล่องกระบี่ ยังมีแก่ใจร้องด้วยสำเนียงเป่ยเหลียงว่า หนทางไกลสุดในโลก คือหนทางที่ยิ่งสัญจรยิ่งไกลจากบ้านเกิด ตันอิง แม้อาลัยอาวรณ์ไม่อยากจากสุสานไป แต่ยังพอรู้จักหนักเบา เดินตามลั่วหยางและสีเฟิ่งเหนียนไปแต่โดยดี แม่น้ำหวงเหอไหลย้อนทวน กระแสน้ำตีกลับทับซ้อนเป็นชั้นไปด้านหลัง ทุกคนต่างประจักษ์แก่สายตา กระทั่งเฮ่อเหลียนอู่เวยก็ไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือของสีเฟิ่งเหนียน คิดเพียงว่าพูดพลังหยินกระทำชั่วร้ายใต้น้ำถึงปรากฏสภาพอันตรายล่อแหลมเช่นนี้ ผู้ทำรงอาญาสิทธิชรา วิ่งมาถึงปากเหวบริเวณน้ำตกหูโค ยืนนิ่งเงียบริมฝั่ง แววตาอึมครึม กระแสน้ำไหลทะลักลงเบื้องล่าง เสียงดังสนั่น เสียงฝีเท้าม้าของทัพขงปี้จำนวนพันนายที่ติดตามมาถูกกลบมิด ละอองน้ำฟุ้งตลบ เสื้อผ้าเปียกชื้น ไม่นานเฮ่อเหลียนอู่เวยก็เปียกไปทั้งตัว หัวหน้าทหารม้า10 กว่าคนมาถึงข้างกายเขา หลังจากลงม้าแล้วก็ไม่กล้าเปล่งวาจา เฮ่อเหลียนอู่เวยเก็บสายตากลับมา หันไปมองฉงเสินทงปราดหนึ่ง เฮ่อเหลียนอู่เวยแสยะยิ้มอย่างโมโห เดือดดาลที่ฉงเสินทงเห็นตายไม่ช่วย ส่วนฉงเสินทงกลับทำท่าสบายใจ พูดพลังหยินลงมือโดยไม่มีเค้าลางมาก่อนแม้แต่น้อย ทัพขงปี้จะกล่าวโทษก็ต้องโทษสุสานองค์หญิงทางนั้น ไม่เกี่ยวกับตระกูลฉงเสียหน่อย เฮ่อเหลียนอู่เวยทนรอไม่ไหว ได้แต่นำทัพขงปี้กลับไป พวกฉงเสินทงรอนานกว่านั้น แต่เมื่อเห็นฉงเหลียงทำท่าลับๆล่อๆจึงกลับไปด้วยเช่นกัน ผนังอุโมงค์ที่ประกบปิดถึงกับมีกลไกเปิดออก ทั้งสามเดินในอุโมงค์ที่ไม่คับขันอันตรายอีกต่อไป มาถึงผนังมังกรพลิกหมุน ลั่วหยาง สีเฟื่องเหนียนและตันอิง ฉลับไหลตามผนังมังกรเข้าสู่กระแสน้ำฝ่ามือหนึ่งของสีเฟื่องเหนียนแนบติดแผ่นหลังลั่วหยาง เลือกบริเวณหัวใจค่อนไปทางซ้าย กระบี่ด้ายทองทะยานออก แทงทะลุหัวใจนางอย่างจัง